ครับหลังจากใช้งานแอปพลิเคชัน Edsy เอ ไอ Coach เรียบร้อยแล้วนะครับความรู้สึกของผมเลยก็คือว่าเมื่อผมไปดูนักเรียนเนี่ยครับได้ใช้ลองใช้แอปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนักเรียนน่ะก็รู้สึกสนุกสนานแล้วก็มีความสุขไปด้วยอะครับแล้วก็อยากที่จะพัฒนาการพูดด้านภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นครับ
บางทีนักเรียนอาจจะไม่มั่นใจในการพูดในที่สาธารณะนะคะ แต่พอได้ใช้โปรแกรมนี้ไปฝึกที่บ้านนะคะ เขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น
นักเรียนที่โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่อยู่บนดอย แล้วก็ส่วนมากประกอบไปด้วยนักเรียนชนเผ่านะคะทำให้การพูดภาษาอังกฤษของนักเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากลำบากพอสมควรนะคะ เพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยชัด จากที่ได้เรียนกับโปรแกรม เอ ไอ พบว่าทำให้นักเรียนเนี่ยมีความพยายามฝึกฝนแล้วก็ตั้งใจในการที่จะฝึกพูดออกเสียงภาษาอังกฤษได้มากขึ้นค่ะ
ได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ทำให้หนูนะคะได้ปรับสำเนียงในการพูดภาษาอังกฤษค่ะทำให้หนูค่ะ ได้รู้หลักการของ grammar แล้วก็ได้ฝึกพูดคำที่ถูกต้องในภาษาอังกฤษค่ะ
ชอบที่มีการบันทึกเสียงเพราะเราสามารถที่จะฟังเสียงของเราและรู้ว่าส่วนไหนที่เราผิดและชอบที่เขาสามารถที่จะแก้ไขคำหรือว่าแนะนำคำให้เรา เราสามารถฝึกโดยที่ไม่ต้องพึ่งเจ้าของภาษาค่ะ
ชอบตรงที่มีการจับคู่คำศัพท์ภาษาไทยภาษาอังกฤษเนาะเด็กๆจะได้รู้ว่าความความหมายของคำศัพท์นั้นๆนะคะ ซึ่งครูก็คิดว่า Edsy เอ ไอ Coach นะคะเหมาะสำหรับฝึกภาษาอังกฤษทำให้เด็กๆเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้คล่องขึ้นมีความมั่นใจขึ้นนะคะ
ตัวโปรแกรมเนี่ยก็สามารถฟังภาษาอังกฤษที่เป็นสำเนียงไทยได้ ซึ่งจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ สามารถช่วยให้คนไทยเนี่ยที่มีสำเนียงการออกเสียงไม่เหมือนกับเจ้าของภาษาเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้และต่อยอดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทักษะของตนเองได้ครับ
ครูผู้สอนเนี่ยยังทราบจุดแข็งและจุดอ่อนของผู้เรียน เพื่อที่จะนำมาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ
หลังเรียนจบบทเรียนนั้นๆนะคะ ก็จะมีคำศัพท์มาให้เราจับคู่กับความหมายค่ะ หนูรู้สึกว่ามันเป็นการทบทวนคำศัพท์ที่ดีมากๆ และแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็ทำให้หนูพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติอีกด้วยค่ะ
หลังจากที่ผมได้ใช้แอป Edsy เอ ไอ Coach ครับผมก็รู้สึกว่ามันดีมากมันมีประสิทธิภาพอย่างมากที่ผมจะได้เรียนภาษาอังกฤษ เราสามารถเรียนจากที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ anytime anywhere นะครับผมก็สามารถดัดแปลงประโยคของเราให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นได้ด้วยครับ